ขั้นที่สองรองลงมาลัปนา อาชีพที่ไม่บาปไม่ชั่วเท่าขั้นแรกแล้วล่ะซึ่งเป็นอาชีพสูงกว่าระดับแรกขึ้นมาหน่อย
อืม
เพราะว่ามีภูมิธรรมพ้นมาจากอาชีพที่ต่ำหยาบขั้นที่หนึ่งมาได้แล้ว หรือว่าไม่มีฝีมือเท่ากันแล้วแต่
<laughs> นี่รองลงมา
รองลงมาแต่ก็ยังไม่พ้นบาป
อืม
เพราะว่าเป็นกรรมที่นับว่ายังเป็นอาชีพที่ผิดศีลผิดธรรมโดยไม่เจตนาก็มีเจตนาด้วยกิเลสแท้ๆก็มี
เช่น
ซึ่งผู้ยังอวิชชาทั้งหลายอยู่ บางก็รู้ว่าตนเอาเปรียบบางก็พาซื่อว่าตนไม่ได้เอาเปรียบ
อืม
ซึ่งหลงเข้าใจว่ามันสุจริตก็มี รู้ทั้งรู้นะไม่สุจริตก็มี
อืม
มิจฉาชีพขั้นสองนี้ก็ยังมี ความล่อความหลอกอะไรกันอยู่บ้างหรือว่าตลบตะแลงอยู่บ้างยังพลางยังลวงกันอยู่บ้างเอาเปรียบกันอยู่บ้างพวกนี้คือในระดับ
เอาเปรียบ ก็ยังเอาเปรียบคนอื่น
ใช่เป็นมิจฉาชีพ ที่ยังไม่รู้เท่าทันสัจธรรมนะไม่รู้เท่าทันสัจธรรมที่สูงกว่านี้เช่นพวกข้าราชการอย่างนี้เป็นต้นข้าราชการทุกระดับ มิจฉาชีพในระดับที่สองนี้
อืม
โดยไม่รู้ตัวบ้างรู้ตัวบ้างขึ้นเงินเดือนให้ตัวเองนี่ไม่รู้ตัวได้ไง
อืม อืม
ได้เปรียบก็มากแล้วนี่เดี๋ยวค่านั่นค่านี่ค่าโน้นได้หมด
อืม
ค่ารับรองค่า entertain ค่าอะไรก็แล้วแต่
สบายซะจนเคย
ทุกอย่าง
ฮะ
หรือว่านักธุรกิจทุนนิยม
อืมค่ะ
เนี่ย แล้วก็มีทั้งนั้นนักธุรกิจทุนนิยมก็ตั้งค่าเหมือนกัน หลอกลวงชาวบ้านก็ตั้งอัตราเงินเดือนรายได้เอาเปรียบเกินไป โดยต้องการได้เปรียบมากยิ่งเท่าไรก็ยิ่งสามารถเอาเปรียบได้มากเท่านั้นก็ยิ่งดีที่สุดแหละ
ค่ะ
นี่เป็นสองอาชีพนี้ต้องเป็นชั่วที่สุด
อืมค่ะ
นะชั่วขั้นต่ำขั้นหยาบสุดกับขั้นรองคือกุหนาและลัปนาส่วนขั้นสามเนมิตกตาอาชีพที่พ้นมิจฉาชีพขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองมาแล้วเพราะฉะนั้นผู้ที่พ้นมิจฉาชีพนี่ก็คือไม่ทำแล้วขั้นสอง
อ่า
นี่ไปขั้นสามนี่ มันเป็นคนแสวงหาจุดหมาย
อ๋อ
ที่เจริญให้แก่ตน
อันนี้ดีขึ้น
ใฝ่สอบใฝ่ถามใฝ่ศึกษาศีลใฝ่ศีลใฝ่ธรรม
อืม
ตั้งใจสมาทานศีลห้า อาชีพขั้นที่สามนี่ต้องสมาทานศีลห้าเป็นอย่างต่ำเลิกอาชีพอกุศลสองนั้นมาได้แล้วปฏิบัติธรรมไปตามลำดับทำอาชีพที่ไม่ให้ผิดศีลไม่ให้ผิดธรรม แต่ว่าในขณะที่ปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมปฏิบัติทำงานยังอะไรแบบนี้มันยังไม่รู้มันยังไม่บรรลุ
ยังไม่บรรลุ
นะมันยังไม่รู้ก็อาจจะบกพร่องบ้างขาดตกบกพร่องบ้างจึงเรียกว่านิมิตกตา
อ๋อ
เรียกว่านิมิตกตาแปลว่ามันยังเสี่ยงอยู่มันยังเสี่ยงบาปอยู่มันยังหลุดลดหล่อนบางมันยังไม่บริบูรณ์นะอย่างน้อยศีลห้าขั้นต่ำนี่เป็นขั้นต้นของศาสนาพุทธ
ขั้นต่ำ โอเคอ่า
ทีนี้ขั้นที่สี่นิเปสิกตา
อ่า
ท่านก็อธิบายเพราะว่าระดับนี้เนี่ยศีลห้าศีลไอ้ผู้สูงชั้นสามเนี่ยจะสูงขึ้นมาตามระดับ
อืม
จนมาถึงชั้นสี่ชั้นสี่นี่เป็นอาชีพสูงที่พ้นมิจฉาชีพทั้งหนึ่งสองสามมาได้แล้วตัวเองบริสุทธิ์บริบูรณ์แล้ว
อืม อืม
ถ้าเปรียบกับอริยบุคคลก็จะต้องระดับอนาคามีขึ้นไป
อ๋อ
ซึ่งเป็นผู้ที่ บริสุทธิ์ได้แล้วสำหรับตน ทำงานให้แก่สังคมโดยที่เราไม่สะสมเงินทองไม่เดือดร้อนและอาชีพทำงานเสียสละไม่มักมากไม่เอามักน้อยไม่สะสมทรัพย์สลิงคารบ้านช่องเรือนชาน
อันนี้เทียบก็เท่ากับคุณจำลองได้ไหมคะ
ได้เลยคุณจำลองนี่
อันดับสี่
ถ้ามา อันดับ4ขึ้นไปแล้วคุณจำลองเนี่ยนะ
ค่ะ
ส่วนขั้นที่5 พระพุทธเจ้ายังถือว่าเป็นมิจฉาชีพอยู่นะ
เอาละคะ
ลาเพนะลาพังนิจคิงสนตานะเป็นขั้น มิจฉาชีพขั้นสุดท้ายขั้นปลายสุดที่
อ่า
ไม่น่าเลยนะ
ค่ะ
คนจะงงมากเลย คือ ถ้าใครยังทำงานเอาลาภแลกลาภอยู่
อืม
เช่นยังแลกผลผลิตต่างๆเอาผลผลิตแลกกันอยู่
อืม อืม
ยังทำการค้าการขาย
อืม
หมูไปไก่มาหรือว่ายังทำงานเอาค่าแรงมาให้ตนอยู่
อืม อืม
ยังทำธุรกิจหาเงินมาให้แก่ตัวเองอยู่
อืม
อย่างนี้ยังไม่พ้นมิจฉาชีพ
มันยังไม่พ้น
ต้องทำงานฟรี
<laughs> โอ้ อันที่หกเลยค่ะ
มีอันที่ห้า
อ๋ออันที่ห้าค่ะ
นี่นะอันที่ห้านี่ยังเป็นมิจฉาชีพลาเพนะลาพังนิจกิงสนตาเนี่ย
อ่าเข้าใจ อ่า อันที่หกถึงจะพ้น
ไม่มีอันที่หกไม่มีมีห้าอันนี้สูงสุดแล้วโอ้โหสูงสุดแล้วทำงานฟรีนี่สุดแล้ว
ไม่มีแล้วมีห้า <laughs> สูงสุดทำไม่ไหวโอเค
ไม่เอาอะไรตอบแทนมาเลยเป็นปุ๊บเนี่ยนะ
อ๋อ อ่า
อันนี้พระพุทธเจ้าก็ยังถือเป็นมิจฉาทิฏฐิเลยแต่
อ่า
เป็นมิจฉาชีพนะ
ค่ะ
ถ้ายังทำงานได้เงินจ้างค่าจ้างอยู่
อ่าโอเค
นี่สุดยอดเพราะฉะนั้นคนอย่างนี้เนี่ยจะมีไหมเนี่ยค่อยว่ากัน อันนี้อาตมาขยายความนักการเมืองใน
อ่า
ความหมายที่5ที่6ข้อที่6ส่วนข้อที่7นั้นนักการเมืองต้องเป็นงานอาสาเสียสละ
อ๋อ
ต้องอาสา
อ่า
หมายความว่าเราเข้าไปเสนอตัวขอทำงานนั้นโดยไม่ทำงานเพื่อที่จะเรียกร้องเอาอะไรตอบแทนจึงจะเป็นอาการเสียสละอาสาเสียสละ
อ่า อื ม โอ้โหหายากไม่มี
8 เอาเดี๋ยวสิเดี๋ยวค่อยว่า8นักการเมืองจะต้องไม่อคติ
อ่า
ไม่ต้องมีอคติ4อาจจะไม่ขยายความมากไม่ต้องมีหลงด้วยรักหลงด้วย
อ่า อ่า อืม
เอียงด้วยรักเอียงด้วยโลภด้วยโกรธด้วยหลงด้วยกลัวอะไรเนี่ย
อืม
9นักการเมืองคือผู้มีอิสระแท้จริงไม่เป็นทาสโลกธรรม
อืม
10อันนี้นิยามคำว่าการเมืองเลย ตบท้าย ขึ้นโดยการเมืองลงท้ายข้อหนึ่งขึ้นการเมืองข้อ10ก็ขึ้นคือคำว่าการเมือง การเมืองที่เป็นประชาธิปไตยไม่ใช่งานเพื่อตัวเรา
อืม
เพื่อครอบครัว เพื่อหมู่พวกเพื่อพรรค
อืม
ไม่ใช่ทั้งนั้นแต่เป็นงานเพื่อบ้านเมืองเพื่อประชาชนทั้งมวล
อืม
เพื่อผู้อื่นที่พ้นไปจากตัวเองพ้นไปจากครอบครัวพ้นไปจากพวกพ้นไปจากพรรค
อืม
แม้แต่พรรคของตนก็ไม่
สูงส่งจริงๆนะคะงานการเมืองเนี่ย
นี่จึงจะเป็นงานการเมือง พอพูดอย่างนี้แล้วเนี่ยการเมืองอย่างนี้เนี่ยฟังแล้วมันจะมีคนไปทำได้แล้ว จะมีคนชนิดนี้ไปทำได้เหรอ
การเมืองที่สูงส่งเนี่ย
เขาคนก็จะต้องข้องใจสงสัยอย่างนี้นะ
อืม ค่ะ
ไม่มีหรอกพูดไปเนี่ยเขาก็ว่างั้น แต่ว่าอาตมาก็ขอบอกว่าการเมืองดังกล่าวนี้เนี่ย มันพอมีคนทำอยู่
อืม
อาตมาว่าอาตมาพากันทำขออภัยที่พูดไปแล้วจะต้องยกตัวเองยกชุมชนชาวชุมชนของชาวตัวเองเป็นตัวอย่าง
อ๋อค่ะ อ่าค่ะ
หมู่บ้านของชาวโศกจากหมู่บ้านราชธานีอโศกหมู่บ้านศรีสะอโศกเนี่ย
อืม อืม
เป็นหมู่บ้านนะเป็นหมู่อย่างราชธานีก็หมู่ที่ 10
อืม
ของตำบลบุงไหมอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบล ศรีสะอโศกก็
อืม อันนี้เข้าลักษณะที่ว่าเลย
ใช่ เข้าลักษณะที่ว่า ศรีสะอโศกก็เป็นหมู่บ้านหมู่ที่15ตำบลกระแชงใหญ่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ
อืมค่ะ
ก็มีผู้ใหญ่บ้าน
อืม
มีอบต.มีอะไรต่ออะไร
อืม
ซึ่งเดี๋ยวนี้อบต.นี่ ตั้งอะไรมานี่ตอนนี้ตายไปเท่าไหร่กี่ 7,000 เท่าไหร่ หมู่บ้านนี่ตอนนี้ในประเทศไทยตายไป300กว่าคนแล้ว
อ๋อเหรอคะ
หมู่พวกอบต.
70,000 หมู่บ้าน
ฆ่ากันตายไป300กว่าคนแล้ว
โอ้โฮเหรอคะอือฮึเพราะแย่งเลือกตั้งกันใช่ไหมคะ
นะ นั่นแหละแต่ของเรานี่ไม่มี
อืม
ของเรานี่เวลาเลือกตั้งก็ไม่ต้องไปให้ทางการมาต้องมาตั้งปลัมเลือกตั้งอะไรไม่เลย
อืออือฮึ ทำยังไงคะ
ไม่ต้องเสียเงินรัฐ
อาค่ะ
ก็ไม่ได้แย่งกันนี่
อืม
หมู่บ้านที่อย่างหมู่บ้านที่อย่างว่าเนี่ย
ค่ะ
เพราะหมู่บ้านของเราเป็นหมู่บ้านสาธารณโภคี
อา
แม้ได้เงินเดือนมาอย่างอบต.ได้เงินเดือนมาก็เอามาเข้าส่วนกลางหมด
อ๋อเหรอคะ
อย่างนี้เป็นต้นแล้วก็จะไปแย่งกันทำไมมีแต่เกี่ยงกัน
เขาก็เลือกกันเองเกี่ยงกัน
ใช่เลือกกันเองมีแต่เกี่ยงกันคนนั้นเป็นที่เอาหน้าคุณน่ะเหมาะสมคุณน่ะเหมาะสมกัน
เหรอคะ อ๋อเหรอคะ
แล้วก็เลือกกัน
โอ้โฮมีอย่างงี้สักกี่แห่งแล้วคะเนี่ย
ทุกที นี่แหละก็ของเรามีชุมชนของเรามีหมดทั้งนี้ทั้งนั้นเลยแต่ชุมชนของเราที่เป็นชุมชนที่เข้าอยู่ในนิตินัยของรัฐก็มีอยู่2แห่งคือราชธานีอโศกกับศรีสะอโศก
อืม อืม
เพราะฉะนั้นจะเป็นผู้ใหญ่บ้านมีอบต.มีอะไรนี่คือการบริหารปกครองอย่างประชาธิปไตย
อืม
แบบนี้
นี่เขาศีลธรรม
เลยเอา 10 ข้อนี้ไปจัดเลย
ได้ระดับแล้ว อืม
ได้เลยแต่เป็น อย่างเล็กอยู่เพราะรัฐไม่ได้ส่งเสริม
อืม อืม
เพราะใครไม่ได้ส่งเสริม
อืม
เราก็ทำเช่นว่าเราทำงานอย่างบ้านราชนี่นะ
ค่ะ
เราก็ช่วย ในหมู่บ้านเราพึ่งตนเองรอดหมู่บ้านเราไม่เป็นหนี้ ทุกคนทำงานฟรีเอาเข้ากองกลางแล้วเราก็ช่วยกันทำมาหากินอยู่อย่าง
ค่ะ
ไม่ได้ไปขูดรีด อย่างค้าขายเราค้าขายให้ต่ำกว่านี่เป็นเศรษฐศาสตร์ เราช่วยประชาชนนี่คืองานการเมืองเราทำให้ประชาชน
อืม อืม ค่ะ
เราขายต่ำกว่าทุนเป็นต้น
อืม
เมื่อเราขายต่ำกว่าทุนนี่ก็คือพาณิชย์บุญนิยมหรือพาณิชย์การเมือง
ค่ะ
ในระดับช่วย การพาณิชย์
ค่ะ แต่เขาก็อยู่ได้
อยู่ได้เป็นเศรษฐศาสตร์เป็นเศรษฐกิจที่เราทำ
ชุมชนอยู่ได้และตัวเจ้าตัวจะปัจเจกชนก็อยู่ได้
นี่คือ อยู่ได้คนหมู่บ้านช่วยหมู่บ้านคนเลี้ยงหมู่บ้านทำมาก็มาเลี้ยงหมู่บ้านแล้วก็
ค่ะ
ให้ประชาชนได้รับประโยชน์อย่างนี้เป็นต้นหรือแม้แต่สาธารณูปโภคในส่วนกว้างส่วนรวมข้างๆเคียงเราช่วยทำถนนเราช่วยทำประปาเราช่วยทำ
อืมค่ะ
อันนั้นอันนี้ที่หมู่บ้านเดือดร้อนอะไรเราก็ช่วยได้ช่วยอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
นี่เป็นงานการเมืองภาคประชาชน
อืม
เราไม่ต้องหาเสียงเราไม่เคยไปติดป้ายเราไม่ทำอะไรไม่เคย
ไม่มีการสะสมและเอาเปรียบกัน
ไม่เอาเปรียบไม่ได้สะสมนี่เป็นงานการเมืองที่บริสุทธิ์ใจ
อืม อืมค่ะ
เพื่อคนอื่นเพื่อมวลประชาชน
อืม
อย่างนี้เป็นความหมายที่แท้จริงที่อาตมาเข้าใจว่าการเมือง
อืม ได้เห็นโมเดลแล้วนะคะตัวอย่าง
ใช่
มันเกิดขึ้นแล้ว
ใช่
หลายปีแล้วยังคะอันนี้ท่าน
10 กว่าปีแล้ว
10 กว่าปี
ใช่
จริงๆแล้วถ้าหากว่าทางโลกนะคะที่จริงก็คือนี่ก็คือทางโลกทางรัฐบาลหรือทางผู้ปกครองหรือฝ่ายบริหารเนี่ย
ทางโลกที่มีธรรมะไง
ใช่ เอาสิ่งเหล่านี้เนี่ยไปปรับใช้หรือว่าเอา ทางที่ส่งผู้บริหารเนี่ยมาศึกษาเรียนรู้จากทางนี้
คือ อาตมาเข้าใจว่าผู้ที่มี
เป็นไปได้ไหมคะ
มันต้องเป็นไปได้แต่ว่าจะต้องเดินทางเพราะว่ามันจะไม่ง่ายไม่ง่ายเพราะอะไรเพราะกิเลสของคน
กิเลส
ผู้ที่บริหารผู้ที่ได้บัลลังก์ได้ตำแหน่งหน้าที่ได้อะไรแล้วเนี่ยเขาไม่ทำไม่ได้
แก้ยาก อืม
เมื่อเขาทำไม่ได้เขาก็ไม่ทำ
อืม
เขาจะช่วยเขาก็ช่วยไม่ได้ขัดแย้งกัน ผู้ที่จะช่วยมีจำนวนน้อยคนผู้ที่เห็นด้วยอยากจะช่วยมีน้อยคนแต่พวกที่บอกไม่ได้หรอกมันเป็นขัดแย้งกันเขาจะทำอยู่ไม่ได้ใช่กิเลสเขาไม่ได้เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้จะไม่ช่วย
กิเลสตัวเองนั่นเอง อืม อืม
แม้คนอยากช่วยก็มีจำนวนน้อยมาช่วยไม่ได้ช่วยคุณลำบาก เพราะฉะนั้นจึงไม่มีใครช่วยหรอกซึ่งอาตมาก็ไม่แปลกมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นก่อน